เอามาใช้ใหม่ เราจะเห็นว่าข้อแตกต่างของหน้ากากผ้ากับหน้ากากอนามัยมีความชัดเจน ซึ่งทางรัฐบาลเองก็ไม่เคยประกาศเรื่องนี้ออกไปให้กับประชาชนเนี่ยได้รับทราบอย่างเป็นจริงเป็นจังด้วยหลักฐานทางวิชาการ ว่าหน้ากากผ้าเนี่ยไม่มีสิ่งสำคัญอันหนึ่งที่หน้ากากอนามัยมีก็คือสารกันซึมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณหมอทำการผ่าตัดเนี่ยนะครับมีสารคัดหลั่งกระเด็นเข้ามามีเลือดกระเด็นเข้ามาที่ตัวหน้ากากผ้าเนี่ยมันสามารถซึมผ่านผ้าเข้ามา แล้วโดนปากโดนจมูกได้ ซึ่งไม่แตกต่างกับในฐานะของประชาชนเวลาใช้หน้ากากผ้าเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้ามีคนมาจามหรือมาไอใส่หน้าเนี่ยก็สามารถซึมผ่านหน้ากากผ้าเพราะหน้ากากผ้าไม่มีสารกันซึม องค์ความรู้เหล่านี้นะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเช่นเดียวกัน เราเข้าใจว่าประชาชนต้องดูแลตัวเอง แต่ว่าทางรัฐบาลจะต้องจัดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับประชาชนด้วยอย่างที่ไม่สับสนนะครับและการกระจายตัวของหน้ากาก เราไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องมาแจกหน้ากากให้กับทุกคน แต่ประชาชนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการบริการในการจำหน่ายหน้ากากอย่างเท่าเทียมกัน ทั่วถึงด้วยราคาที่เป็นธรรม ไม่ใช่ท่านเอามาแจกที่กระทรวงสาธารณสุขคนละ 3 ชิ้น แล้วประชาชนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน ประชาชนที่อยู่ภาคเหนือ ประชาชนที่อยู่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ไม่มีสิทธิ์รับหน้ากากอนามัย 3 ชิ้นนี้หรืออย่างไรครับ เพราะฉะนั้นแล้วท่านควรมีการจัดการทางโลจิสติก ท่านควรมีการจัดการในการ distribute การกระจายทรัพยากรเหล่านี้ออกไปให้อย่างถูกต้อง และแจกอาจจะมีการแจกจ่ายในหมู่ประชากรที่เขามีความลำบากในกลุ่ม